อะไรวะเนี่ย
แม่มาด้วย แม่แก้วไม่ได้เนมเบียร์ สามี
ไป
เยี่ยมของเยี่ยแล้วอ่ะ
อ่ะนะครับเราตลกคณะเรื่อยเปื่อยนะครับเราไม่ได้มีกันแค่นี้นะครับ เรายังมีคณะตลกอีกมากมาย ไม่เตรียมคุยเลยนะ นะครับขอเชิญ นัท ขอเชิญ คุณแม็กซ์กิจสำสอนมาเล่าเรื่องเหตุการณ์อะไรให้ฟังหน่อยนะครับ
สวัสดีครับ ผมอยู่ตลกคณะนี้มานานแล้วทั้งที่เพิ่งก่อตั้งเมื่อกี้นี้
เมื่อกี้
อยู่มานานพอสมควร
เยี่ยมไงวะ
ตอนนี้เซ็งมากเซ็งมากๆเลย
เยี่ยสูงไงวะ
เมื่อเช้าไปโรงเรียนพ่อแม่พี่น้อง เดินไปข้างถนน
อ่ะ
แอบฟังกบกับคางคกเขาคุยกัน
แล้วยังไงล่ะ
คางคกเขาถามว่าทำไมบนท้องถนนเนี่ยถึงไม่มีศพที่กบเนี่ยโดนรถเหยียบตาย
คุยภาษากับใครก็ไม่เรื่องนะ
รู้กันไหมครับรู้กันไหม จะเฉลยให้ฟัง กบเขาบอกว่า เนี่ยก็เองข้ามไม่เป็นไงมันมีสูตรอยู่อยากรู้ไหมคางคกบอกอยากรู้ทำไงดี กบบอกอย่างนั้นตามมา แล้วทั้งคู่พากันเดินไปที่ถนนเชื่อไหม กบบอกเดี๋ยวค่อยดูนะเดี๋ยวรถมาจะข้ามให้ดู เห็นไฟรถมาแล้วรถยนต์ทั่วไปพ่อแม่พี่น้องมีสองไฟถูกไหมครับ มีสองตาเห็นไฟมาแล้ว กบโดดไปอยู่ที่กลางเส้นเหลือง กบโดนรถเหยียบไหมครับ
ไม่โดน
กบโดนไหม
ไม่โดน
ฮะ
ขอบคุณมากครับเป็นรางวัลเล็กๆน้อยๆขอบคุณครับ กบไม่โดนรถเหยียบใช่ไหมครับ พอรถผ่านไปกบก็กระโดดข้ามไปต่อ
ครับ แล้วไงครับ
ฝักมือเรียกเฮ้ยคางคกเพื่อนญาติข้ามตามมาเลยคางคกดูเห็นไฟมาแล้วสองข้าง
กูก็ไม่รู้เรื่อง
ข้ามมาแล้ว กบคางคกโดดไปที่กลางเส้นเหลือง
แล้วไงครับ
โดนรถเหยียบไหมครับ โดนไหมครับ โดนครับ
ทำไมครับ
เดชะบุญไปเจอรถสามล้อดิ เสือกมีล้อตรงกลาง
อ้าว
เหยียบเส้นเหลือง เราคุยฟัง เมื่อกี้ยังไม่ได้จ่ายหรอ
ก็เตรียมไปตอนเรา
เจอเพื่อนผมไหมอยาก จอเพื่อนผมไหมไอ้เพื่อนผมอยู่ไหนเนี่ยมาหรือยัง เพื่อนผม มาจากพระประแดงครับคนนี้มาหรือยัง มาร่วมคณะกันเมื่อสักครู่นี้
มึงไม่อายเขาเหรอ
จังหวะนี้ไม่น่าอายแล้วพี่ มาขนาดนี้แล้ว
นี่คือเรื่องที่มึงจะเล่าใช่ไหม
เพื่อนผมเข้าห้องน้ำอยู่รอสักครู่ครับ มาแล้วมาแล้วเพื่อนผม ฝากดูแลเขาด้วยคนนี้ขอไว้คนหนึ่งอย่าทำอะไรเขา
เป็นญาติของ ท่านแม็กเหมือนกันนะครับก็ชื่อเนมจิตสัมสอนนะครับ ก็เมื่อกี้ก็ไม่ที่แต่งตัวมาอย่างนี้ไม่ใช่เพราะอะไรก็เขาขี้อยู่ ก็เลยตามอ่ะ
รีบไง
อ๋อ
โอ้ มีสายสิญจน์ไหมได้มาตัดสังเลย วันนี้ดีใจพบกับเพื่อนแล้วก็พี่ๆมากมายนะ มีบทเพลงหนึ่งมามอบให้
บทเพลงอะไรครับ
สาวบางแค
สาวบางแค
ขอแดนเซอร์ด้วยนะ
ไม่ได้เตรียมนะ
บางแค ช่วยแม่ขายข้าวมันไก่
อยู่ ช่วยป้าขายสบู่ มาเทศชม เลนูขายข้าวปลาเป็ด อยู่เชียงใหม่ ควันใจไปขายลิ้นจี อยู่ลพบุรี คนดีไปขายปลาดุก ไปอยู่ชุมพรขายที่นอนและขายปู รวยจะขายปลาดุกเธอก็ฟุกขายปลาสลิด มึงแต่งเองหรือเปล่า
จำเข้ามาถูก
ไร้สาระ
อ่ะ มันก็ได้นะ
อ่ะ ก่อนเราจะเล่นตลก เราจะแนะนำอุปกรณ์
อ๋อ อุปกรณ์ทำไม
เราอาจจะไม่รู้กันว่า
เฮ้ย ไม่ใช่ กี้บอกว่าอะไรนะ
ก่อนที่จะเล่นตลก เราจะมาแนะนำอุปกรณ์ของเราก่อน อุปกรณ์ของเราจะมี พัดนะครับ บางท่านอาจจะว่า มันอาจจะเจ็บ
อย่างเดียวพัดอย่างเดียว
คือมันมีวิธีการตีที่ไม่เจ็บถ้าอย่างนี้คือตีเสียงดังครับ
เฮ้ย
อย่างนี้เสียงดัง
แต่ทำไม
ไม่เจ็บ
อ๋อไม่เจ็บ อ้าวแล้วคุณมาตีผมอย่างเงี้ยเนี่ย
ถ้าไม่นี่คือแนะนำอุปกรณ์
แล้วเอาที่แบบเงียบๆได้ไหมเมื่อกี้มันอึกระทึก โอ้ กูไม่น่าหาเรื่องเลย
เจ็บไหม
แบบเดิมดีกว่า
ไม่มันจะมีอย่างนี้คือ
เนี่ยแล้วคุณมาตีผมอย่างเงี้ยรายการก็ยังขึ้นเลยทอทหารบุคคลทั่วไปอะไรคุณมาตีผมอย่างงี้ผมเป็นคนมีพ่อมีแม่แล้วคุณมาทำผมอย่างงี้ได้ไง
อันนี้คือ แนะนำ
ทำไมอะฮะ
วงตลกแหมเล่นกันได้เล่นกันได้ มีวิธีการตีแบบผิดด้วย
แล้วไง
ฮะ
คุณตีผมอย่างนี้ได้ไง
อย่างนี้แบบผิด
โอเค
คุณยอมไหม
พอผมเข้าใจอุปกรณ์คุณแล้ว
นี่ อ่ะอันนี้คือตีอันนี้ไม่มีการเจ็บจริงๆ สู้เหรอ
ผมยังไม่ได้ทำอะไรคุณเลย ผมทำอะไรคุณที่ไหนอ่ะ
สู้ทำไม
เดี๋ยวลองหันหลังให้เขาดิเขาจะทำไง
สู้ทำไมอ่ะ
โอเคพอ
ก่อนอื่นเราจะมาเล่นนะครับเดี๋ยวเราจะจัดแถว
ไม่ทำอะไร อ่ะ โอ้ย
มึงเมาเนื้อปะเนี่ย
หนี
อ่ะ เราจะอยากร้องเพลงอะไร
เอาเป็นง่ายๆที่ได้กันทุกคนเลยนะขอเป็นมันยกร่องได้ไหม
ได้ ชี้ที่ใครคนนั้นร้อง โอเค เริ่ม
มันยกร่อง แตงไทยสาวสาวหน้ามนทำไมเป็นคนหลายใจ
ใครล่ะ ใครล่ะมึงแหละ ใครล่ะ เออแล้วมา
เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่
เออ
เปลี่ยนที่เลย
โอ้โห ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้
ตานี้กูรอดแน่
อ่ะ
มันยกร่องฟักทองแตงไทย สาวสาวหน้ามนทำไมเป็นคนหลายใจ
ใครล่ะ
ใครล่ะมึงแหละใครล่ะ ไม่เข้าใจเหรอเนี่ยไม่เข้าใจ เปลี่ยนอีกไหมเปลี่ยนอีกไหม
ได้ มันยกลองฟักทองแตงไทยสาวสาวหน้ามนทำไมเป็นคนหลายใจ ใครล่ะ
อ่ะมึงร้องอ่ะร้องกูอยู่คนเดียว ร้องอยู่คนเดียว
ไม่ได้ร้องอยู่คนเดียวด้วยโดนอยู่คนเดียวด้วยเนี่ย
เดี๋ยวเปลี่ยนที่ไหม
ขอคนแรกเลยขึ้นต้นไปเลยแม่งรอดอยู่แล้วแหละ
อ่ะคนแร กเลย อ่ะ
มันยกลอง
ฟักทองแตงไทยสาวสาวหน้ามนทำไมเป็นคนหลายใจ
กูอีกแล้วใครล่ะ
ก็ใครละก็ลองตอบไปสิ
พอเลิกเล่นอย่างอื่น
ใคร อยากเล่นอะไร
อยู่คนสุดท้ายด้วยเนี่ย
อ่ะ เรามานับ1 ถึง 10ใครนับ10โดน
คือว่านับ1ได้2ได้9ได้เท่าไหร่ก็ได้ห้ามนับ 10ถ้านับ10แล้วมันจะ
แต่ ห้ามนับ10 โดน
โดน
โอเคนะ
นับหนึ่งได้ใช่ไหม
นับ1ได้
แต่ห้ามนับ10
ห้ามนับ10
นับ10คือโดน
โดน
1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9
พูดคำเดียวโดนเหมือนกัน10
เข้าใจ
คำเดียวจริงๆ
เปลี่ยนไหม
จะเปลี่ยนที่หรือเปล่า
ลองเรียงดิเรียงดิ
เรียง
1 1
2 3
4
5 6 7
8 9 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
เฮ้ยพวกมึงอ่ะ9แล้วก็10ดิ
นับทำไม10ก็โดน ก็เข้าใจว่า10ก็โดนดิ เปลี่ยนที่ไหม
เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้ใครแดกนะหามกลับบ้านด้วย
งั้นนับอะไรโดน นับอะไรโดน
พูดได้ใช่ไหม
ไม่ก็ถามว่านับอะไรโดน
ก็นับ 10ไง
อ้าวโดน ก็อย่านับ 10 เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่
เปลี่ยนที่ 1 2
3 4 5 6 7 8 9
2ตัวว่าใครก็ไม่ได้ว่าตัวเวร10
เอาเจ็บไม่เจ็บ
เอาไม่เจ็บดีกว่าขอดังๆดีกว่า โอ้
ลั่นเลยอ่ะ
ได้ หลังเวทีเจอกันแน่
เลข10หรือต้องเป็นภาษาอังกฤษ
ได้
ได้ภาษาอังกฤษ
One
ถ้านับ10โดน
ใช่
1 2 3
4 5 6
7 8 9
10
10แปลว่า
แปลว่า10นะ
โดน
อยู่ตรงนี้ดีกว่า
อ่ะนับใหม่
รอบสุดท้ายถ้าแพ้ไม่เล่นแล้ว
อ่ะไม่เล่นแล้วนะ
ภาษาอังกฤษนะ 1 2 3 4 5 6 7
9 10
แปลว่า
10ถามมัน
เป็นแปลว่าอะไร
เฮ้ยเมื่อกี้กูบอกไปแล้วไง
แค่ ten แค่นี้ก็ไม่รู้เรียนกันหรือเปล่าเนี่ยปีหนึ่งกันแล้วนะ ten ก็แปลว่า10ไง
อ้าว กูรอดเฉยเลย
รางวัลเล็กๆน้อยๆ
ตกลงนี่
ต่อไหม
ten แปลว่า10
จะเล่นต่อไหม
เอาโอเคไม่เล่นแล้ว
เล่นอะไร
เล่นอย่างอื่น
อ่ะเล่นอย่างอื่น คนไทยไหม
คนไทย
คนไทยแน่นอน
พูดไทยชัดไหม
ชัดแน่นอน
ลองซะหน่อย
พูดชัดมากเลย
พูดไทยชัดเก่ง จะเล่นอะไร
พูดให้ชัดพูดตามให้ทัน
ให้ทัน
ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำ
ขออีกที
ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำ
ชามเขียวความเช้า
ชามอะไรชามอะไร
ชามเขียวความเช้า ชามขาวช้ำช้ำ
มันดัง
ไอ้โง่ไอ้โง่
แสบหูแสบหู เอาใหม่ไหม
ขออีกทีชาม เขียวความเช้าชามขาวช้ำช้ำ ชามเขียวความเช้า ชามขาวความค่ำ
ถูกต้อง คนต่อไป อุ่นหุงตุ๋นต้มนึ่งหมูมุกกุ้ง
ดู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 
อืม
โง่ครับโง่สองคนแล้ว
คนไทยไหม
คนไทยชัดเจน
ลองใหม่ เปลี่ยนคำไหม ละนองระยองยะลา
ยะยองยะยองยะยา
ละนองระยองยะลา
ละนองยะยอง
ยอง
ละยา
จังหวัดไหนมึง
ละยา ละยา ยะลา
เอากระมังมา เอาหม้อมา
มึงโดนแน่ไอ้โง่ สู้กูไม่ได้กูฉลาด ฉลาดจนโง่
ละนองระยองยะลา
ละนอง ยะลา
ถูกต้อง มั่นใจไหม
เป๊ะ
เอ้า
ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หียานัดหมอชิดแก้ฝีแก้หี
เฮ้ย
เอาใหม่
อะไรเนี่ย
เอาใหม่
แล้วแก้ปีแก้อย่างอื่นก็ไม่ได้
ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยามัดหมอชิดแก้ฝีแก้ฝีเอ้ย
ถูกแล้วมั้ง
ถูกแล้ว
อีกรอบ
ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝี
ช้า
ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้หิดแก้
เชี่ย เฮ้ยเฮ้ย
ยานัดหมอมีแก้หีแก้
เฮ้ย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 
ยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝี
สั้นๆช้าๆรอบเดียวคนอื่นเขาไม่ได้ฮาเนี่ย
ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอมีแก้หีแก้ฝี
ๆอย่างนั้นมันมีแค่ฝีแค่
ถูกแล้วมันพูดถูกอ่ะมันพูดถูกอ่ะ
อะไรอ่ะ
อ๋อถือเฉยๆก็ได้
เจ็บนะ
โอ้
เดี๋ยวคุยกันในห้อง เอาใหม่เอาใหม่
อย่านัดหมอมีแค่ฝีแค่หิด
ครับมีโคงเอและใจดี
อย่านัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดอย่านัดหมอชิดแก้ฝีแก้หี
ไหวไหม
เอาใหม่
มึงจะพูดตามเขาทำไมเรา
พูดช้าๆ
ช้า
อ้าวไปว่าเขาได้ไงคุณโขกข้างหูเลย
ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอแก้หิดแก้ฝียานัดหมอมีแก้หิดแก้ฝียานัดหมอชิดแก้
เฮ้ยเดี๋ยวถ้าเลยนะเดี๋ยวโดน ใช่ เออ
เกส
ยานัดหมอมีไง
ยานัดหมอมี แก้ฝีแก้หิด ยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝี
โอเคผ่าน
อ่ะ
คนต่อไป
งี้ง่ายไหมขอยากๆนะ
เอาหมีมาไว้ข้างหมูเอาหมูมาไว้ข้างหมีเอาหูหมีไปแย่หูหมูเอาหูหมูเอาหางหมูไปแย่หูหมีหูหมีหูหมูสูสีหางหมูหางหมี
พายแล้วกู
ง่ายสุดๆ
เอาหมูไปยืนข้างหมีเอาหมีไปยืนข้างหมูเอาหางหมูไปแย่หูหมีเอาหางหมีไปแย่หูหมูหางหมูหางหมีดูสูสีหูหมี ตูดหมู หางหมูหางหมูหางหมู
ฮะ
หางหมู
เอาใหม่
ทีไอ้นั่นให้เลือกให้มันโขกเอง
ใครให้เลือก
ทีให้มันโขกเองทีเขาอะ
ใครเลือก เอาใหม่
เอาหมูไปยืนข้างหมีเอาหมีไปยืนข้างหมูเอาหางหมูไปแย่หูหมีเอาหางหมีไปแย่หูหมูหางหมูหางหมีดูสูสีหูหมีหูหมู
อาน่ะ
ไอ้เหี้ย ฉลาด
อ่ะอีกคำหนึ่ง
สองคำเลยเหรอ
สองคำ
แค่คำเดียวก็ไม่พอ นัดมาคำเดียวไม่ใช่เหรอ
ฉลาด ฉลาดฉลาดยิ่งกว่าโกลเด้นอีก
อ่ะ
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
แค่นั้นแหละ ยายกินลำไยน้ำลายยายใหญ่ย้อย
เลย
ผิดตรงไหนวะ ยายกินลำไยน้ำลายยายใหญ่ย้อย <laughs> อ้าวโง่ เอามายายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย ถูก
อีกคำหนึ่งไหม
พอแล้ว
อีกที
ได้
ทบทวน ลองพูดเหมือนเพื่อนสิ อะไรนะอันนี้ดีกว่า
อะไรนะ
เช้าฟาดผัดฟักกินฟาดฟักผัก
เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัด เอาดิ เอาดิ สามคำด้วยไอ้พวกโง่
ฮะ โทษของกัน
นั่นแหละขอบคุณมากครับผมเล็งมานานแล้ว
เจอกันที่โต๊ะ
เริ่มเลย
อ่ะเรา ฮะ เดี๋ยวนะครับ เล่นมายังไม่รู้จักกันเลยว่าใครเป็นใครนะครับแนะนำตัวนะครับ
อ่ะ ว่าไปไอ้โง่คนแรก
อะไรนะ
ไอ้โง่คนแรก
ว่าผมโง่
เออ
1 บวก 2เป็นเท่าไหร่
เป็นสาม
เป็นโจทย์
เออ
ครูไม่ได้สอนเหรอ ฮะ
เกี่ยวอะไรอะเนี่ย ขอบคุณมาก
คุณว่าผมโง่เนี่ยคุณมีสิทธิ์มากแค่ไหน
มาก
เกี่ยวอะไรด้วย
จะพูดอะไรพูดไปเลยชักเละแล้วเรา
เมื่อกี้ได้แนะนำตัวไปแล้วผมชื่อแม็กทุกคนรู้จักนะครับ
รู้จักเนี่ยโถรู้จักแล้วใครวะ
ไหนเขาบอกว่าค่ายนี้เพื่อนกันทั้งหมดจริงหรือเปล่า ใครบอกไม่จริง เดี๋ยวลุกมาเต้นตัวต่อตัว
เอาเว้ย
เดี๋ยว ดนตรีไทยนะผู้หญิงเนี่ยใครคิดว่าเต้นแรงที่สุด
เอา หาเรื่องให้พวกกันเดียวกันเองนะ
ขอเชิญเลยผมขอเชิญ ใครนะครับคุณว่าใครนะครับ